รับบทบาทการแสดงโดยพระเอกน้องโอ๊ตท็อปฮิตครับ
และติดตามไปด้วย ศิลปินในทีมงานครับ น้องดังสิทธิ์พ่อแก่ครับ ขอบพระคุณครับท่านผู้ชมแฟนคลับลิเกที่เคารพรักที่นั่งชมด้านหน้าเวทีนะครับ
พระไทยประทัง ทั้ง ประเทศ พระจอมพระเด็จ แผ่นดิน เหล่ามวงราชชาติอมรินทร์ ประทับภูมิน มองบน อุระเหมือนไฟ ห่วงไพ่ฟ้า คืนวัน ผวา กังวล
ทหารดี มีระดับ ในด้านเชิงดาบดุดัน ดูแลดินแดน เมืองด่าน ปกป้องทุกด้านไม่มีบน ยอมชีพดำแดดิน ไม่ยอมสูญสิ้น พายผล
สมแล้วที่เป็นทหารข้า
เจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดทหารคนสนิทของข้า ข้าจึงเหนื่อยใจยิ่งนัก ไอ้ศึกนอกไม่เท่าไร ที่ข้ากลัวก็คือศึกภายในเนี่ยแหละ
พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพระเจ้าค่ะ ก็ผมฉันคอยดูแลพระองค์
เป็นเวลาเดียวกับพระคณิษฐาศรีสุภักดิ์ หนีมาขอความช่วยเหลือ สร้างความไม่พอใจให้กับพระองค์ท่านศรีโสพล
ไอ้ธนูเพลิง
ว่าไงพระเจ้าค่ะ
มึงคิดจะทำอะไร มึงนี่ใส่สูงเกินศักดิ์ ไฟรักเกินตัว มึงคิดจะทำอะไรน้องสาวกูวะ
พระองค์น่าจะรู้ดีนะพระเจ้าค่ะ ว่าก้าวของชั้นธนูเพลิงผู้นี้อยากจะได้องค์หญิงศรีสุภักดิ์มาเป็นเมีย เอางี้พระเจ้าค่ะ
ทำไมวะ
ความรักเก้าของฉันไม่เอาแล้ว สิ่งที่เข้าของฉันอยากจะได้ก็คือเมืองหรือพูดง่ายๆกูของกบฏ
โธ่ไอหมาเลี้ยงไม่เชื่อง
เอาแล้ว
เป็นไงบ้างน้อง
อะไรจะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม
จะบอกให้รู้กูขอกบฏจะยึดให้หมดเมืองนี้ จะขึ้นเป็นเจ้าของปัตตภี รับรองไม่มีผิดหวัง ให้คนเขาลือ กูหรือประวัติ กูจะปฏิวัติชิงวัง
กูไม่คิดเลยมึงจะเป็นคนอย่างนี้
ยอมเถอะพระเจ้าค่ะ
เมื่อมึงกับกู ให้มาปะทะ
ทำไม
เรื่องแพ้ชนะมันคงไม่แน่ หากมึงจะพ่ายหรือกูจะแพ้ขอสู้กันแค่เลือดข้าง ถึงมึงเป็นเสือ กูก็จะสับ หากแมงกูดับมึงดัง
ถ้าเก่งจริงก็เข้ามาพระเจ้า
เขามาสิวะ ทำการจัดการมัน
เอาแล้ว
ระวังตัวนะเพคะเสด็จพี่
ธนูเพลิง ถือว่าสี่เหล่าทัพอยู่ในกำมือ
จะหนีไปไหน
หมายที่ จะ